ร้อนอย่างนี้รู้ไหมครับว่าปี 2021 นี้หน้าร้อนร้อนที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยร้อนมา
เอาอะไรมามั่นใจปีนี้อาจจะร้อนกว่าก็ได้นะ
เขาบอกมาครับว่า
ใครบอก
สดชื่น รวมวิธีคลายร้อนในช่วงหน้าร้อน มึงผิดแล้วมึงต้องก่อนแล้วค่อยอ้า โอเค
ไปสิ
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 มันรู้แล้วไงใกล้จบแล้ว
मैंने आपको ये 3 टिप्स बताई कि जो आपको
วิธีแรกนี่เลยครับอุปกรณ์ต่างๆ
स्पीड को स्लो करने।
คนเราร้อนเพราะแสงแดดครับนั่นลึงนั่นจึง
นั่นลึงวายนั่นลึง
พูดผิดพูดผิดไป
ไม่เป็นไรนนท์คนเราต้องรู้จักให้อภัย เริ่มจากเราเอาอุปกรณ์พวกนี้ใส่เข้าไปในร่างกายครับให้ร่างกายเราโดนแดดน้อยที่สุด นะครับเราก็จะไม่โดนแดดเมื่ออยู่ข้างนอกไม่ร้อนแล้ว ไอ้นนท์เน็ต ร้อนจังเลยกินอะไรดับกระหายซะหน่อยดีกว่า <sighs> เดี๋ยวเราก็ชินครับ เหมือนตาบอดเลยเนี่ย ไม่เจอกันนานไว้เจอกันไว้เจอกันวิธีต่อไปหากคุณสังเกตดูดีๆว่าอากาศรอบตัวเราค่อนข้างที่จะร้อนเพราะฉะนั้นเรามาสร้างอากาศของตัวคุณเองดีกว่าครับ
ไม่อยู่อ่ะ
เรามาสร้างอากาศของตัวเองเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไว้ค่อยนะค่อยเล่นนะอุปกรณ์ของเราฝักบัวสำหรับทำความเย็นแค่นี้นะครับเราก็ปั๊มครับตรงนี้ พอเราปั๊มเสร็จแล้วเราก็ไปสร้างอากาศเย็นส่วนตัวได้เลยครับ แค่นี้ก็เย็นชื่นใจแล้วครับผมไปดูกันเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เปียกนะเนี่ย
เออเย็นเนาะ
เห็นไหมนะครับว่าอากาศส่วนตัวของเราสดชื่นจริงๆ หยุดไม่อยู่จริงๆนนท์พอแล้วพอแล้วพอแล้ว หากเป็นเพราะว่าประเทศที่คุณอยู่ร้อนเกินไปวิธีนี้ก็คือไปอยู่ที่ที่ร้อนกว่าแล้วค่อยกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยครับไปกันเลย แต่ที่นี่ก็ร้อนเหมือนกันนะ
มีพี่เริ่มชินยัง
ต้องไปที่อื่นที่ร้อนกว่านี้ซะหน่อย
ซาอุปะล่ะ
น่าจะระอุอยู่ ไปปุ๊บ โอ้โห
พี่ร้อน
ซาอุนี่เขาว่าที่ไหนเป็นแลนด์มาร์คเขานะ
ไม่รู้
ขอบคุณมึงจริงถ้าไม่มีมึงพวกเราคงเที่ยวไม่สนุกแน่ๆเลยซาอุนี่เขาว่าที่ไหนเด่นนะ
ปากคลองตลาดพี่
มึงดูไว้นะเขารู้ทุกที่ปากคลองตลาดตรงบ้านยายชูอะนะ
ไม่ใช่พี่บ้านยายนิดพี่
เราคงต้องไปที่ที่ร้อนที่สุดที่คุณทุกคนไม่อยากจะไป ลืมเลยว่าลงมาแล้วจะขึ้นยังไง
นั่นใครพี่คือเขาจะมีคนตรวจบัญชี
หากทำดีได้ไปสวรรค์ ที่พบมาเจลาใครถึงค่าดับชีว
เพราะ มาเจอลาใครถึงขาด ทีวีนนท์ใครตรวจบัญชี
ี
ไม่รู้
ตัว
วันตรวจบัญช
บัญชีใครทำที่ได้ไปตะวัน
ีถ้าทำดีได้ไปสวรรค์ อย่าให้เห็นมึงตามมานะ
ร้อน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 อะไรขนาดนี้เนี่ย
ร้อนพี่ได้สั่งอาหารปะนี่
มึงมาสั่งอะไรตอนนี้เนี่ย
ไม่อาบน้ำอ่ะ
มีน้ำไหมอะ
น้ำมา
ถึงแล้ว
เป็นไงล่ะเย็นสบายเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ต้นไม้ หนาวเลยละสิมึงวิธีสุดท้ายนะครับหากคุณทำมาตามอย่างแล้ว
ทำมาตามทำมาตาม
หากคุณทำตามที่ผมบอกแล้วยังไม่หายร้อนวิธีคลายร้อนที่ดีที่สุดคือค่อยๆหายลม
หายลม
ค่อยๆหายใจเข้าครับและหายใจออกครับผม
หายลมหายลมหายลม
นึกถึงกล้วยหรือเปล่า
กล้วยคือพ่อกูนี่นะ
หัวไหลตูด หัวไหลตูดไหลไหลไหล
กูไม่ไหวแล้วนะโว้ย วิธีดับร้อน ร้อนไหม
ไม่หรอก
กูร้อนเลยฮะชอบล้อกูเหรอมึงห้ามลบหลู่กูเข้าใจไหม เย็นขึ้นเยอะเลยครับวิธีดับร้อนไม่ยากอย่างที่คิดง่ายนิดเดียว
แค่สุดแล้วนี่